พี่ลองดูหน้ากว้างได้นะฮะใช้ STEMAR ลายสนิทนะครับ ตัวหมัดเห็บมอด เกลี้ยงพี่พี่ลองดูได้เลยเอาที่มันหน้ากว้างตรงนี้ก็ได้พี่ตรงนี้
ไม่ใจแล้วมั้ง
ตายครับลองดูได้ไม่เป็นไรพี่จ่อไปเลยครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บพี่ไม่ต้องปราณี อาจจะค่อยๆไล่ไปเลยไปเลย
บาปกรรมมันตลอดเลย
<laughs> เนี่ยครับพี่ใช้หน้ากว้างก็ได้แต่ว่าตอนใช้พี่อาจจะไม่ต้องใช้ผ้าที่อยู่บนที่นอนอ่ะพี่เอาเป็นผ้าหน้าผ้าธรรมดาครับ นะครับ STEMAR ครับ จัดการตัวเลือดตัวไรฝุ่น หรือตัวแมลงต่างๆนะครับ นี่ครับฆ่าพวกเชื้อไวรัสด้วยพี่เนี่ยครับความร้อนพี่ค่อยๆชี้ไล่ไปเลยครับ เห็บหมัดตายแน่นอนพี่ นี่ครับพี่ตัวนี้
ดำปีเลยอ่ะ
น่าจะตายยังครับ
ดำปีเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไม่ซัก เพราะจริงๆเราสามารถใช้ผ้าอะไรก็ได้นะพี่นะ เนี่ยครับพี่สามารถจัดการทุกวันทุกวันมันก็จะไม่ค่อยมันจะค่อยๆหายไปเองพี่ทีละนิดทีละนิด ตัวมอดตัวแมลงตัวเห็บตัวหมัด
อยากรู้ถ้ามันอยู่บนหมามันจะตายไหม
ตัวหมาไม่แน่ใจว่าหมาจะทนความร้อนได้หรือเปล่า